ก็กลับสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผมแล้วนะครับเอกนะ วันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมในส่วนของสกินฟรีเซอร์ไพรส์สิ้นปีนะครับ แค่ร่วมเข้ากิจกรรมนะ ก็รับสกินฟรีไปนะ ตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม ถึงวันที่ 28 ธันวาคมนะครับ ก็อย่าลืมเข้าร่วมเกมนะครับ เผื่อใครยังไม่ได้ on 7 วัน อาทิเช่นเพื่อนผมเป็นต้น อย่าลืมเข้ามานะ เตือนแล้วนะ จะมาบ่นว่าไม่ได้สกินไม่ได้นะเพื่อน ฉันก็เป็นห่วงนาย แต่อย่าลืมล็อกอินนะครับ ใช่ เป็นสกินฟรีเนาะ นี่นะสกินฟรีเซอร์ไพรส์สิ้นปีนะครับ ก็อย่าลืมเข้าร่วมนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเห็นคนอื่นก็ได้ดีดีกัน เชื่อผมไหม เชื่อผมไหมรหัสเนี่ย นี่จนถึงตอนนี้นะครับ ROV มีสกินรวมกันทั้งสิ้น 768 สกิน ผมมีอยู่ประมาณ 600 ประมาณ 600 กว่า 660 เท่าไหร่ไม่รู้ผมลืมแล้ว 660 หรือ 650 เนี่ยลืม ใช่ แต่ผมชอบตรงสกินประจำปีมากเลยนะนี่คุณเห็นปะสกินซานิสก็สวย มีเอฟเฟกต์เหมือนกัน แพนด้าก็สวย อาญาก็สวย สวยหมดเลย สวยทุกสกินอ่ะ ใช่ ไอ้ผู้ชายครอบครองสกินโดยเฉลี่ย 72 เอ้ย 92 สกิน สาวๆครอบครองสกินโดยเฉลี่ย 88 สกิน ความนิยมใช่ไหม ความนิยม อ๋อ ฮีโร่ที่ถูกสังหารเยอะ ฮีโร่ที่ได้ MVP ฮีโร่ที่ถูกใช้งานเยอะที่สุด จริงๆต้องยกให้เขาเลยครับ เขาคือ Double S คืออยู่ใน tier ผมใช่สูงกว่า tier S ได้ก็คือ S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  บวกไปเลยอ่ะ มันเก่งมากครับแวน หรือ War High เนาะ เมื่อก่อนก็ใช้ชื่อแวนเฮลซิงแต่ปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็น War High แล้วเนาะ ใช่ แต่สกินที่ถูกใช้เยอะที่สุดก็สกินนี้ มันมีเอฟเฟกต์สเกมันไม่มีเอฟเฟกต์เว้ย แต่ชิ้นส่วนสกินอ่ะมันเท่ เหมือนโจ สกินเนี่ยเหมือนโจทาโร่สุดแล้วในโจโจ้นะ แกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เอาโจโจ้เข้ามา ผู้เล่นคนสำคัญในน้อง สามารถกดรับรางวัลนี่ครับ ได้ในกล่องจดหมาย ส่วนกิจกรรมอัปเดต มีอะไรอ่ะ ทำไมเรากดกากบาทไม่ได้ทุกคน ให้คุกกี้ทำนายกัน โคนิซูรุโฟจูนคุกกี้ <laughs> มาดูกัน เฮ้ยดีแหละดีแหละดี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 ผมไม่มี skin นี้ ผมมี skin นี้ Sentinel of Light นะครับ
Did the world nurture magic? Or did magic create the world?
Ultimate the World อันนี้นักพากย์รู้สึกจะเป็นดาราฮอลลีวูดด้วยถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ ผมจำเสียงเขาได้ครับ ใช่ใช่ใช่ ก็ ไม่เกลือ แต่ก็กึ๋ยอยู่ ก็ประมาณนี้กันนะ มาอัปเดตให้ดู เผื่อใครจะเข้ามา รับ skin ฟรีนะครับ เพราะส่วนตัวผมคิดว่าควรจะเข้ามาทุกคนนะ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์ กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากครับ ส่วนจะเป็นคลิปได้ต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ฝากไว้ที่นี่ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน เอ้ย ก่อนอื่น อย่าเพิ่งรีบใช้คูปองหมดนะ เพราะ skin ไฮยาเตะมาแล้ว เดี๋ยวผมอัปเดตอีกนิดนึงแล้วกัน เผื่อใครสนใจ ไม่ใช่อันนี้ ออกไปก่อน ก็ไฮยาเตะ5คูปองนะครับ ใครมีดวงก็จัด เพราะว่า skin ที่มันแถมมาให้อ่ะ ค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันนะ ก็ก่อนไปแล้วกัน มา อัปเดตนิดหน่อยนิดหน่อยก่อนไป ถ้าใครปิดคลิปก็เสียใจด้วยนะ ก็กติกาก็มีบอกชัดเจนนะครับ ก็มี rate บอกอยู่นะ คูปองสุดท้ายก็จะเอเนี่ยนะครับ รอบหลังจะราคาเท่ากัน 299 คูปองนะครับ เผื่อใครสนใจก็มา จัดจ่ายใช้สอยได้ ส่วนตัวผมดองคูปองไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมจะ เอาไอ้นั่นน่ะ เอาลาวิวอ่ะ ผมอยากได้ลาวิว ใช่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 เฮ้ย หน้าตามันแปลกๆแฮะ แต่นี่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Sunlight God กับ skin มูหลาดนะ เป็นอาเลนกับมูหลาดนะครับ มาอัปเดตแค่นี้แหละ เพราะว่าเราไม่ได้สุ่มเนาะ ก็แล้วเจอกันเจเน่บัตตาเนะอย่าลืมกดไลค์นะ กด sub ไม่ได้ bye